นี่ก็เป็น สิบเอ็ด ตัวจริงแรกในการเจอกับอาเบลไลซิกครับผม เราจะลงสนามแข่งในการฝึกอุ่นเครื่อง pre-season กัปตันทีมของเรานัดนี้ก็ได้แก่เฟอร์กิลฟานได เดินนำหน้าลูกทีมลงสนามอย่างเท่อย่างภาคภูมิใจ ว้าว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  เล่น ไป แปด นาทีลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำไปก่อนจากโมเมดซาลา โดยการจ่าย one two ของเฟอร์มิโนเข้าไป โอ้สุดยอดสวยงามมาก go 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 ส่วนครึ่งหลังเราก็ส่งดาวรุ่งทั้ง เอลเลียตแล้วก็คาร์วันโยลงมาทำเกมแดนกลาง ส่งให้กองหน้าอย่างดาวินนูเนสสังหาร
I dream about things way
ดาวินนูเนสก็ สามารถทำประตูแรกด้วยการยิงจุดโทษเข้าไป สร้างความมั่นใจให้ให้กับตัวเอง และนำเป็น มา
If the empty space would make me go insane.
และนี่ก็คือร่างทองของดาวินนูเนส ที่ยิงไป สี่สิบห้า นาทียิงไป สี่ ลูก ฉายแววเป็นกองหน้าเบอร์หนึ่งของโลก โลก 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 ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากเจอร์เกนคล็อปนายใหญ่ของเราครับผม ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ